สวัสดีครับ ตามสัญญานะครับว่าจะมาลงคลิปตัดให้ดูนะครับ รองทรงต่ำนะครับ ฐานเดิมลูกค้าขึ้นเป็นรองทรงกลางนะครับ รอบนี้ขอเป็นรองทรงต่ำนะครับ ผมขึ้นด้วยฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ ไถขึ้นไปแล้วใช้หวีนะครับ กำหนดนะครับ รองทรงต่ำก็กะไปก็อยู่ประมาณหวีเล็กนะครับ ข้างหลังก็จะขึ้นอยู่ประมาณติ่งหูนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ ตัดง่ายๆครับ สไตล์ช่างดุ๊กครับ ไม่เน้นทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ ด้านบนลูกค้าก็ขอเอาออกนิดหนึ่งแล้วก็ซอยสไลด์นิดหนึ่งนะครับ จะไว้ให้มันดูหนาๆนะครับ สไตล์พวกเด็กช่างนะครับ ด้านข้างขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ข้างหลังครับเบอร์หนึ่งเหมือนกันครับ ขึ้นแค่ติ่งหูนะครับ แต่ฐานเดิมจะขึ้นเป็นรองทรงกลางครับ ไม่เป็นไรครับ มันตัดได้อยู่นะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างจะเป็นผมเส้นใหญ่อยู่นะครับ ตัดง่ายๆเลยครับทรงนี้ครับ ถ้าใครติดตามผมนะครับ ผมจะใช้เทคนิคฟันรองตัดง่ายๆนะครับ ก็เน้นการสะบัดข้อมือนะครับ งานหวีก็ตัดเป็นนะครับ แต่ ผมจะเน้นความ เร็วนะครับ สะดวกสบายนะครับ เลยจะใช้เป็นฟันรองนะครับ ฟันรองก็ตัดยากอยู่นะครับ ไม่ได้ว่าตัดง่ายนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ เก็บตีนผมนะครับ ก็ใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ สะบัดเชื่อมไล่นวลนะครับ ขาวนวล ขาวนวลนวลกลืนนะครับ รองทรงต่ำคือทรงที่ ตัดยากสุดนะครับ เป็นทรงครูนะครับ ใครตัดรองทรงต่ำได้ถือว่าเก่งนะครับ ทรงที่ตัดยากมากครับ รองทรงต่ำ ช่างใหม่ๆจะพากันกลัวกันนะครับ ทรงนี้ แต่สำหรับ ช่างเก่าๆแล้วก็อาจจะง่ายอยู่ครับ แต่บางคนก็ยังยังยังกลัวอยู่นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ สะบัดเชื่อมเงานะครับ จอนใช้เป็นเบอร์ศูนย์ ใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ สะบัดเชื่อมเงานะครับ ตรงจอนเราก็จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ นี่ครับ เริ่มสวยแล้วครับ การขอไปก็สวยเลยนะครับ รองทรงต่ำ สไตล์ช่างลุกนะครับ สไตล์เด็กช่างนะครับ บนไว้หนาๆนะครับ เป็น ทรงที่ฮิตมากครับ ใครมาร้านนี้ก็ จะขอเป็นรองทรงต่ำนะครับ เป็น signature ของร้านแล้วครับ รองทรงต่ำ รองทรงกลางนะครับ ต่อไปใช้เป็นตัวกันขอบนะครับใครสนใจตัวกันขอบก็จะ ของผมจะได้มาของพี่ต้านะครับต้าบาร์เบอร์นะครับให้ผมมาทดลองใช้นะครับ ตัวกันขอบของเคมายนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อกับต้าได้เลยนะครับ ตัวเคมายราคาก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ ต่อไปผมซอยสไลด์เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ รองทรงต่ำเราจะไม่เน้นสั้นนะครับ ซอยสไลด์ลบขอบนะครับ ตัวนี้ นะครับเสร็จแล้วครับ ด้านบนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับว่าจะเอาออกอยู่ประมาณไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ รองทรงต่ำเขาจะไม่เอาออกเยอะนะครับแค่ปลายปลายผมนะครับ ซอยปลายไปเลยนะครับ ตรงไหนหนาเราก็จับซอยนิดหนึ่งนะครับ ลดเนื้อผมนิดหนึ่ง แต่บางคนเขาไม่ให้ตัดเราก็อย่าไปตัดนะครับ บางคนก็ชอบหนาๆนะครับ ตัวนี้ผมขอลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าซอยได้นิดหนึ่งนะครับ ให้มันดูพลิ้วนิดหนึ่งนะครับ อย่าให้มันเป็นขอบ ซอยเฉพาะตรงที่หนานะครับ จับดูครับตรงไหนหนาก็ซอยตรงนั้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับรองทรงต่ำสไตล์ช่างดุกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับสวัสดีครับ